ธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิ
สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวแคงแซบเวอร์นะครับผม คลิปนี้บ่แม่นคลิปกินนะครับผมไม่ใช่คลิปกินครับเป็นคลิปพิเศษที่บ่าวแคงทำขึ้นมา ประเพณีของ คนอีสานนะครับหลังสงกรานต์ครับผม เขาเรียกว่าตบประทายรอบหมู่บ้านครับผมเรียกอย่างคือสวดมนต์ สี่ทิศครับสี่ทิศของหมู่บ้าน เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่หมู่บ้านครับผม อันพี่น้องหรือว่าคนผู้ติดตามบ่าวแคงก็ตามมาดูได้เลยครับผมตามไปดูนะครับ นี่ครับพี่น้อง พอดีทิศที่หนึ่งบ่าวแคงถ่ายคลิปบ่ทันเด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย บ่าวแคงไม่ถ่ายทันคลิป
ตอนย่างถึงบอก
ทิศที่สอง
ครับผม
สวดมนต์ทิศที่สอง
เดินรอบ
ไม่ได้เปียกเลย
พี่น้องเอามาเบิ่งเลยนะครับว่าเป็นจังไดประเพณี
รออะไร
ประเพณีแถวบ้านพี่น้องคือกันกับหมู่บ้านบ่าวแคงบ่ครับผม สวดเป็นสิริมงคลรอบทิศครับผมสี่ทิศหลังสงกรานต์ครับผม สงกรานต์เสร็จ ก็จะมีสวดหมู่บ้าน อันบ่าวแคงบ่เว้าหลายเลย เบิ่งบรรยากาศเลยครับ
ถ่ายคลิปเลยตะเปียก นี่แหละมันเท่หลาย เยี่ยม
โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง ปะโตปโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสโม โตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตันเต ปาทากิเน
ของแค่นั้น เกือบ
ไปไป ไปไปต่อ
ได้เนี่ยเราไม่ได้หมดเปียกกัน ได้เนี่ยเสียซักผ้าแล้ว
หลงยังบัด อาจจะเปลี่ยน เพื่อนหน่อยเก็บจม
เอาไปยังข้าว เขาอยู่
เขา
เดี๋ยวเปล่า เอาเพียแล้วก็เดี๋ยวใช่เลยเนาะ จมกับใส่ ใส่
โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตวานลปันตเต ปาทักขิเน
คนแห้งๆว่าอะไรร่วมช่วงว่าเอาแต่คนอย่างเดียว โอ้ยโอ้ยคือห่อน ฮะ งามไม่มีบาทเป็นตัวอย่างให้ลูกบาท เนี่ยงามไปหาบทไทยคลิปเอาได้ เดี๋ยวเมื่อนั้นกูบังคับมีบาท บังคับอย่างเดียวเขาจับ ว่ามีบาท ที่ว่ายังก็บัวไหวกันนะ
หอมดอกยังบอก
โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพ สัพพุทธานัง อาคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งประเพณีของภาคอีสานที่เขาเฮ็ดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเด้อครับพี่น้องครับผม เป็นประเพณีนะครับผม ทางภาคอีสาน หลังสงกรานต์เขาจะเฮ็ดทุกปีนะครับผม เฮ็ดจั่งซี้ครับผม ดูบรรยากาศแล้วถ้าใครมักชอบก็ติดตามบ่าวแคงแซ่บเวอร์ channel นะครับผม บ่าวแคงก็จะเฮ็ดคลิปกินนำ แล้วก็หาประเพณีโบราณที่เขาเฮ็ดกันมา บ่าวแคงก็จะเฮ็ดคลิปลงคือกันครับผม เพื่อเป็นช่องทางพี่น้องได้เบิ่งครับผม จะได้บ่เบื่อครับผม ขอบคุณครับในการรับชมและติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ โอกาสหน้าพ้อบ่าวแคงแซ่บเวอร์ channel ครับผม โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับผม